รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะยามเช้าของวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ รายการวิถีไทยวิถีพุทธ ในช่วงเวลา หกนาฬิกาทางช่องเนชั่นทีวี กลับมาพบท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะ สัปดาห์นี้ทางรายการพาท่านผู้ชมมากราบหลวงพ่อพระไสยแห่งวัดโพชัย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายกันค่ะวัดโพชัยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ที่ สิบ ถนนพระไสย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะวัดโพชัยตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ เดิมมีชื่อว่าวัดผีผิว ซึ่งก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงมีชื่อเช่นนั้นนะคะ
ในต้นรัชกาลสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ก็ได้เปลี่ยนชื่อวัด จากวัดผีผิวเนี่ย เป็นชื่อว่าวัดโพชัย สาเหตุที่ได้ชื่อวัดวัดโพชัยเนี่ย เพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ย มีต้นโพเป็นจำนวนมาก
ความเป็นมาในสมัยพุทธกาลที่เราถือกันว่าต้นโพเป็นไม้มหามงคล กอบกับที่วัด สมัยเก่านั้นมีต้นโพที่ใหญ่มาก จึงได้ชื่อว่าวัดโพชัยค่ะ ท่านพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์ผู้ช่วยท่านเจ้าอาวาสวัดโพชัยรองเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายได้เมตตาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดโพชัยและหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ทางรายการฟังอย่างน่าสนใจค่ะ
วัดโพชัยแห่งนี้เดิมเป็นวัดราช เมื่อครั้ง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระลูกยาเธอทั้งสอง ได้เสด็จมาที่วัดโพชัยแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้าอุโบสถและปีต่อมา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วัดโพชัยแห่งนี้ได้ยกฐานะจากวัดราช ขึ้นเป็น พระอารามหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา มีเจ้าอาวาส หลายรูป แต่รูปปัจจุบัน ที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัยแห่งนี้ ก็คือพระเดชพระคุณ พระธรรมมงคลรังสี เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม อายุท่าน เก้าสิบสาม ปี แล้วก็มีพระสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ในปัจจุบันนี้ จำนวน ห้าสิบห้า รูป
ท่านผู้ชมคะ พระเจดีย์ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถ วัดโพชัยแห่งนี้ คือเจดีย์พระอรหันต์
เจดีย์องค์นี้ก็เป็นเจดีย์สร้างขึ้นในคราวเดียวกันกับองค์พระธาตุพนม องค์พระธาตุกลางน้ำ และก็พระธาตุบางพวน
จากตำนานอุรังคธาตุ ตำนานการสร้างพระธาตุพนม ซึ่งถือเป็นตำนานเก่าแก่ที่สุดในภาคอีสาน กล่าวว่า พระอรหันต์ทั้งห้า ซึ่งได้แก่ พระมหารัตนเถระ พระจุลรัตนเถระ พระมหาสุวรรณประสาทเถระ พระจุลสุวรรณประสาทเถระ และพระสังฆวิชัยเถระ พระอรหันต์ทั้งห้านี้ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน สี่สิบห้า องค์ จากเมืองราชคฤห์ ประเทศอินเดีย มาประดิษฐานไว้ณดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขง โดยอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในสถานที่ต่างๆ ได้แก่ พระธาตุหัวหนาว ยี่สิบเก้า องค์ ไว้ที่พระธาตุบางพวน พระทันตธาตุเขี้ยวฝางสามองค์ ไว้ที่พระธาตุโพนจิก เวียงงัว พระทันตธาตุสี่องค์ ไว้ที่พระธาตุหอผ้าหอแพร บ้านทรายฟอง ฝั่งลาว ตรงข้ามกับบ้านเวียงคุก และพระธาตุพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์ ไว้ที่พระธาตุล่าหนอง หรือธาตุกลางน้ำ พระอรหันต์ทั้งห้า เมื่อเข้าสู่นิพพานแล้ว อัฐิธาตุของพระอรหันต์ทั้งห้านี้ ได้นำมาประดิษฐานไว้ในเจดีย์พระอรหันต์แห่งนี้ค่ะ
พระอุโบสถหลังนี้ก็เป็นพระอุโบสถตามที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นพระอุโบสถที่อดีตท่านเจ้าอาวาส นะคือท่านเจ้าคุณพระเวทีวุฒิกร อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคายและก็อดีตเจ้าอาวาสวัดโพชัย ท่านได้มีดำริในการสร้างพระอุโบสถหลังนี้ คือท่านได้ไปดูแบบแปลนของวัดอยู่สองวัดของกรุงเทพมหานคร วัดแรกก็คือวัดเบญจมบพิตร วัดที่สองก็คือวัดราชบูรณะหรือว่าวัดเลียบ ได้มาผสมผสานและก็ออกแบบแผนมาเป็นพระอุโบสถหลังนี้ พระอุโบสถหลังนี้นั้นเป็นพระอุโบสถสองชั้น คือชั้นล่างก็ใช้ เก็บวัตถุมงคลใช้เก็บ ศาสนวัตถุที่สำคัญสำคัญของวัด ส่วน ด้านบนของพระอุโบสถนั้นก็จะเป็นที่ประดิษฐาน องค์หลวงพ่อพระไสย นะถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในพระอุโบสถก็จะเห็นว่า ในพระอุโบสถนั้นก็จะมีพุทธรูปที่เป็นองค์ประธาน ที่อยู่บนแท่นก็คือองค์หลวงพ่อพระไสย ส่วนพุทธรูปที่อยู่ด้านขวาด้านซ้าย นะที่นี่เขาจะ พูดถึงพุทธรูปทั้งสององค์นี้ว่าเป็นพุทธรูปคู่บารมี องค์หลวงพ่อ ไม่ใช่พระโมคคัลลาไม่ใช่พระสารีบุตร เราจะเห็นว่าถ้าเป็นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี้ จะจะองค์จะจะเหมือนกันหรือคล้ายกันถ้าเราเห็นวัดอื่นๆนะนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะรูปลักษณะจะต่างกัน ฉะนั้น จะจะถวายชื่อท่านว่าเป็นพระคู่บารมี องค์หลวงพ่อพระไสย
ท่านผู้ชมคะสำหรับวัดโพชัยนั้นได้อาศัยบารมีพระประธานในพระอุโบสถก็คือหลวงพ่อพระไสยที่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนขนานนามว่าหลวงพ่อพระไสยพระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนภาคอีสานซึ่งทำให้วัดนี้เป็นที่รู้จักและเกิดความศรัทธาของชาวบ้านทั้งในเขตพื้นที่ภาคอีสานเองและทั่วประเทศค่ะ
หลวงพ่อพระใสนั้น สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช โดย ลูกสาวคือพระราชธิดาของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็คือ พระราชธิดาสุข พระราชธิดาเสริม และก็พระราชธิดาใส อาศัยชื่อของ พระราชธิดาทั้งสามพระองค์ จึงได้ตั้งชื่อพุทธรูป ตามพระนามของพระราชธิดา พระราชธิดาสุข สร้างพุทธรูปขึ้นก็ใช้ชื่อว่าพระสุข พระราชธิดาเสริม ก็ใช้ชื่อว่าพระเสริม พระราชธิดาใสก็ใช้ชื่อว่าพระใส ทั้งสามพระองค์เนี่ย เป็นพระพี่น้องกัน เป็นพระพี่น้องกัน นะ ทีนี้ ในสมัยตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ได้มีการอัญเชิญพุทธรูปทั้งสามพระองค์ จากภูเขาควาย นะเดินทางตามแม่น้ำ เงิม นะ ออกมาสู่แม่น้ำโขง แล้วก็จะอัญเชิญขึ้นสู่ที่จังหวัดหนองคาย เกิด ปรากฏการณ์เหตุอัศจรรย์ นั่นก็คือองค์พระสุข ได้จมลงกลางลำแม่น้ำโขง ส่วน องค์พระเสริมกับพระใสนั้น ได้ถูกอัญเชิญขึ้นมาที่จังหวัดหนองคาย เดิมทีเดียวเนี่ย ทั้งสองพุทธรูปทั้งสององค์เนี่ย ได้ประดิษฐานที่วัดหอกล่อง วัดหอกล่อง นะหรือว่าวัดประดิษฐธรรมคุณชื่อเต็มๆท่าน แล้ว ก็จะอัญเชิญเข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยอัญเชิญพระเสริมนี้ไปก่อน ปรากฏว่า ในขณะที่อัญเชิญ องค์พระเสริมไปนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะ แต่พอมาอัญเชิญองค์พ่อพระใส ปรากฏว่าเกวียนที่ ที่ใส่ท่าน มาถึงหน้าวัดโพชัยเนี่ย ปรากฏว่า เกวียนนั้นหัก จะด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบ เจ้าทัพนายกองทหารบรรดาผู้ที่อัญเชิญทั้งหลายที่ กำลังเข็นเกวียนอยู่เนี่ย ก็เกิดไม่สบายใจ ไม่สบายใจจะกลับเข้าไปวัดเดิม ก็ออกมาไกลละ พอมาถึงหน้าวัดโพชัยพอดี ก็ได้อัญเชิญองค์พ่อพระใสเนี่ย มาประดิษฐาน อยู่ที่วัดโพชัย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ชาวไทย ชาวต่างประเทศ ได้มีความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อมาก คนจะรู้จักท่านก็ตอนที่เครื่องบินบริษัทเดินอากาศไทยสมัยนั้น นะตกที่ รังสิต ปรากฏว่ามีอดีตผู้บัญชาการเรือนจำ มีอดีตนายทหาร ได้บูชาหลวงพ่อพระไสยขึ้นเครื่องด้วย ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะ ปรากฏว่าเครื่องบินตกที่รังสิต พระพุทธรูปหลวงพ่อพระไสยขนาดหน้าตักห้านิ้วเนี่ย ท่านที่บูชาไปนั้นก็รอดชีวิต นะก็เป็นที่ฮือฮาเป็นที่รู้จัก องค์หลวงพ่อพระไสยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ประชาชนชาวพุทธ หรือชาวต่างประเทศหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางมากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำมาบนหลวงพ่อพระไสยบ้าง หรือว่ามาบะหลวงพ่อพระไสยบ้างภาษาอีสานเนี่ย ใช้คำว่าบะบะแปลว่าบน นะประสบความสำเร็จก็เอาพวงมาลัยมาถวายเอาปัจจัยมาถวายตามกำลังศรัทธา และก็มีประเพณีสมโภช องค์หลวงพ่อพระไสย ที่เราชาวไทยรู้จักกัน นะก็คือสมโภชในงานเทศกาลตรุษสงกรานต์ประจำปี ก็จะได้อัญเชิญองค์พ่อพระไสยซึ่งการอัญเชิญองค์พ่อพระไสยนั้นเป็นการอัญเชิญองค์พ่อพระไสยที่เป็นองค์จริง ที่ปัจจุบันนี้ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ นะลงมาจากพระอุโบสถ แห่รอบพระอุโบสถนี่สามรอบ แล้วก็ เวลาประมาณเที่ยงตรงของวันที่สิบสามก็จะอัญเชิญท่าน นะประดิษฐานบนราชรถที่ตระเตรียมเอาไว้ พร้อมทั้งพุทธรูปที่สำคัญสำคัญ ของชาวคุ้มต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองคายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ขบวน ออกจากวัดโพชัย และก็แห่ ไปตามถนนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองคายให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รดสงขอพร แล้วก็กลับเข้ามาประดิษฐานเฉลิมฉลองเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้รดน้ำสรงน้ำหลวงพ่อ อยู่ถึงห้าวันห้าคืน เป็นประเพณี ที่สำคัญของวัดโพชัย
ก็หลวงพ่อพระไสยเนี่ย ถ้าสงกรานต์เนี่ยต้องเอาท่านลงมาเพื่อชาวหนองคายหรือ ประเทศลาวก็จะข้ามมาสงหลวงพ่อพระไสย แล้วจังหวัดใกล้เคียงก็จะลงมา ก็จะลงมามาสงท่านนะครับ
อัญเชิญองค์จริงลงไปแห่แหนรอบเมืองหนองคายนะครับในวันที่สิบสามนะฮะอยากให้หลายๆท่านมาชมถ้ามาหนองคายแล้วนะ ถ้ามา ขอให้มาให้ถึง มากราบขอพรหลวงพ่อพระไสยซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากของจังหวัดหนองคายครับ
มีความสุขมากที่มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อพระไสยนะคะ ปกติแล้วก็คือมากราบท่านบ่อย แต่ว่าวันนี้พอดี พาชาวต่างชาติมาจากประเทศกัมพูชา
ณ ที่นี้ก็คือเราพวกเราทั้งสี่คนมาจากประเทศกัมพูชาจังหวัดเสียมเรียบ ถือว่าเป็นบุญของเราจริงๆนะครับที่ได้มีโอกาส
ไหว้หลวงพ่อพระไสย
เที่ยวชมมาไหว้หลวงพ่อ
พระไสย
พระไสยนะครับ
ส่วนภายในพระอุโบสถนั้นคุณโยมเมื่อไปกราบขอพรหลวงพ่อแล้วเนี่ย ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่รอบแท่นหลวงพ่อพระไสยนี่ก็จะเป็นพุทธประวัติตอนที่พุทธเจ้าตรัสรู้ตอนที่พุทธเจ้า ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อครั้งไปโปรดพุทธมารดาด้านขวาก็จะเป็น ชาดกนะต่างๆนะเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นประวัติของเกี่ยวกับพญานาคถ้าพูดถึงจังหวัดหนองคายเนี่ย ก็ต้องมีตำนานพญานาค ซึ่งเป็นจุดเด่นของจังหวัด และก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า ในส่วนของ พญานาคหรือบั้งไฟพญานาคที่มีเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ดนั้นตรงที่ บั้งไฟพญานาค มีปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์ใน ช่วงออกพรรษานั้นก็จะเป็นบริเวณที่องค์พระศุกร์จมน้ำ คือบริเวณบ้านหนองกุ้ง อำเภอพลพิสัย ด้านรอบๆในพระอุโบสถด้านในก็จะที่ฝาผนังก็จะเป็นประวัติ องค์หลวงพ่อพระไสยประวัติย่อๆ ตั้งแต่ การหลอมการหล่อองค์หลวงพ่อพระไสยจนถึง มาประดิษฐานที่วัดโพชัย และก็ จะเป็นประเพณี ฮีตสิบสองของอีสาน ซึ่งจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ฮีตสิบสองก็เดือนอ้าย เข้ากรรมเดือนยี่กุลลามเดือนสามเข้าจีเดือนสี่พเวทเดือนห้าสงกรานต์เดือนหกบั้งไฟ เดือนเจ็ดสัมหะเดือนแปดเข้าพรรษาเดือนเก้าประดับดิน เดือนสิบบุญสลากพัดเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาเดือนสิบสองบุญกฐินก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับประเพณีทั้งสิบสองเดือน ศาลาหลวงพ่อพระไสยซึ่งใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์ในการจัดกิจกรรมต่างๆของวัดในการประชุมพระสังฆาธิการในการสอบนักธรรมบาลีของคณะสงฆ์จังหวัด ซึ่งวัดโพชัยเองก็เป็นวัดเจ้าคณะจังหวัด หนองคายด้วยซึ่งปัจจุบันก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัตนาลงกรณ์ นะ เป็นเจ้าคณะจังหวัดหนองคายรูปปัจจุบันด้วย นะดังนั้นก็จะเป็นที่พัก ของพระสงฆ์ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในงานคณะสงฆ์ต่างๆก็จะมาพำนักพักที่วัดโพชัย วัดโพชัยแห่งนี้นั้น ได้มีการ ศึกษาเล่าเรียนพระปริยธรรมทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี พร้อมทั้งสนับสนุนให้พระสงฆ์องค์สามเณร ได้ศึกษาในโรงเรียนพระปริยธรรมแผนกสามัญ และศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นั่นก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่ง จังหวัดหนองคายเป็นวิทยาเขตหนองคาย เป็นวิทยาเขตแรก เจริญพรเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านได้มาท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมเชิงพุทธ นะซึ่งจังหวัดหนองคายเนี่ยในเขตเทศบาลนี้จะมีวัดต่างๆนะอยู่ในจังหวัดหนองคายเนี่ยมีวัดต่างๆเยอะมาก และก็มาไหว้พุทธรูปนอกจากองค์หลวงพ่อพระไสยแล้ว ก็มีพุทธรูปสำคัญสำคัญมีเจดีย์จะสำคัญสำคัญอย่างเช่นเจดีย์องค์พระธาตุบางพวนเจดีย์พระธาตุล่าหนองหรือว่าพระเจดีย์กลางน้ำของจังหวัดหนองคายและก็เจดีย์พระอรหันต์พันปีที่วัดโพชัยแห่งนี้ นะ หลายๆสถานที่ซึ่งจังหวัดหนองคายถือว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นจังหวัดที่ ศึกษาเชิงวัฒนธรรม โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีฉะนั้นอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดโพชัยในนามของพ่อพี่น้องชาวพุทธชาวจังหวัดหนองคาย ก็ขอ เจริญพรเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านได้มาท่องเที่ยวเรามากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองคาย ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอเจริญพร ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังพร้อมทั้งผู้ที่ ใจบุญ และก็อยากจะมาท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายขอมีความสุขความเจริญทุกๆท่านขอเจริญพร
สำหรับวันนี้ขอบารมีหลวงพ่อพระไสยได้โปรดประทานพรให้ท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ หมดเวลาของวิถีไทยวิถีพุทธแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ค่ะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ